สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทัศนศึกษานะครับผมที่สวนสัตว์เปิดใหม่นะครับ <laughs> พอดีด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมผมได้ลองไปเดินดูในร้านแล้วปรากฏว่าเอาเฮ้ย งานมีดพับของเราเนี่ยมันก็มีสัตว์อยู่หลากหลายแบบเหมือนกันนี่หว่า ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวรวบรวมมาให้ดูหน่อยละกันว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างแต่ละตัวแต่ละเล่มเนี่ยมันมีความน่าสนใจแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับผมก่อนอื่นเลยนะเดินเข้ามาในสวนสัตว์เนี่ยมันต้องเจอธรรมชาติก่อนก็ไปแงะมาดูนะครับปรากฏว่ามันมีงานพวกมีดพับสปริงที่มันเป็นแบบ ลายออกธรรมชาติเป็นลายพรางนะครับแล้วราคาจับต้องได้ง่ายนะฮะอย่างตัวเนี้ย120 บาทค่าส่ง50นะครับลืมบอกไปนะครับว่าค่าส่งของทางร้านเราเนี่ยเป็นแบบเหมาจ่ายนะครับนั่นหมายความว่าคุณจ่าย50 บาทคุณจะสั่งกี่ชิ้นก็ได้นะครับไม่มีค่าจัดส่งเพิ่ม นะครับก็อารมณ์ประมาณว่าจะได้คุ้มๆนะจ่ายต่อครั้งนะครับครั้งหนึ่งเนี่ยผมคิดแค่50 บาทพอนะครับบางรายการฟรีค่าจัดส่งก็ไม่ต้องจ่ายเลยนะครับผมจ่ายให้นะครับมาดูกันต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่1ของวันนี้เป็นงานมีดพับที่เป็นลายเหมือนทหารนะครับอยู่ในโพรงหญ้านะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับผมวัสดุมันเป็นงานตัวสแตนเลสนะครับผมในเกรดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ทำออกแบบกราฟิกมาได้อย่างสวยเลยนะครับมีการฉลุลายทั้งหมดอยู่5จุดนะโดยส่วนตัวมองว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับก็ถือว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่ในออกแบบกลางๆนะไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับทีนี้เนี่ยการใช้งานเบื้องต้นก็คือเราเนี่ยสามารถใช้โดยการแบบมือข้างเดียวได้นะครับเนาะตรงนี้เป็นสวิตช์ควบคุมทุกอย่างนะครับในการล็อกหรือว่าปิดเปิดนั่นเองนะครับ พอกดลงมาแล้วเราจะใช้งานเนี่ยให้กดตรงปุ่มนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดฟังก์ชันของใบมีดนั่นเองนะครับแบบนี้ นี่ เอวดีๆนะเอวกระเด้งเอวกระเด้ง ใบมีดมับเข้าให้เป็นใบดำครับมีรูลมทั้งหมด3รูลมแล้วก็ตรงนี้เป็นรูลมใหญ่เป็นรูที่4นะครับมาพร้อมกับโลโก้ของ Stainless Steel นะฮะเป็นโลโก้ที่ปั๊มเล็กๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเนาะใบมีดเนี่ยก็คมในมาตรฐานของตัวเกรดเริ่มต้นนะครับ ด้ามจับจะมีรอยหยักเป็นช่วงๆไว้ให้นะฮะด้านบนก็มีที่วางนิ้วเช่นกันนะครับคืออันนี้ผมไม่ได้มีเยอะนะสำหรับผมเนี่ยคือผมจะมีรายการนี้แค่ น่าจะเล่มเดียวบ้างที่เหลืออยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูอีกทีว่าพอจะอัปเดตขึ้นมาเพิ่มเติมได้หรือเปล่านะครับนะเดี๋ยวลองดูว่าสั่งเพิ่มเติมได้ไหมนะครับสำหรับตัวนี้เนาะถ้าชอบถูกใจ120 บาทนะครับผมค่าส่ง50เท่านั้นนะครับ คือผมได้คุยกับพี่ท่านหนึ่งนะครับเมื่อวัน2วันก่อนโอ้แต่ว่ากว่าจะคลิปนี้จะได้ on air เนี่ยน่าจะนานแล้วเนาะ คือพี่เขาบอกว่าอยากให้ผมเนี่ยนำมีดที่มันเกรดคุณภาพสูงมาลงด้วยคือจะได้แบบลูกค้าที่หลากหลายหน่อยอย่างเช่นถ้าเป็นลูกค้าที่เขาแบบว่าชอบแบบงานที่ใช้งานทั่วๆไปเนี่ยก็จะเอาเกรดประมาณนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดบางคนอยากได้แบบสะสมราคาแพงๆเนี่ยเขาก็จะได้จับอีกระดับหนึ่งได้ซึ่งผมก็รับปากไว้แล้วนะครับเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยได้รับชมแล้วก็ได้เป็นเจ้าของกันแน่นอนนั่นเองนะครับอ่ะ ตัวที่1นะครับ120 บาทค่าส่ง50นะครับ ตัวที่2อ่ะอย่างไวเลยอย่างไวเลยนะฮะมันมีซองให้นะครับคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้ก็ไม่ได้พูดถึงสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวซองเนี่ยมันเป็นซองแบบธรรมดานะไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษมากมายนะครับอย่างนี้เลยเหมือนกันมันเป็นซองผ้าไนล่อนนะครับเนี่ยนะตีตุ๊กแกโปะอย่างนี้ จบนะฮะ ทีนี้อ่ะดูที่ตัวมีดตัวที่2นะครับตัวนี้มันเป็นลายพรางอีกแล้ว นะฮะเป็นลายพรางอีกแล้วครับท่าน นะเป็นเหมือน พวกงานเข้าป่านะครับแคมปิ้งเนี่ยมันก็จะได้ feeling ถ้าเกิดว่าเราเอาอุปกรณ์แบบนี้ไปถ่ายรูปออกมาลงโซเชียลมันก็จะดูดีนะครับเพราะว่ามันเป็นโทนเดียวกันคุมโทนเดียวกันนะครับระบบปิดเปิดก็คืออยู่ด้านบนเหมือนเดิมฮะเนี่ยใช้มือเดียวดันได้ไหมถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับได้เช่นกันนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะแน่นๆนิดนึงนะฮะแน่นๆนิดนึง นะแล้วก็พอดันปั๊บตรงนี้กดเหมือนเดิมโป๊ะเข้าให้นะครับ มาบ body เนี่ยเป็น ลายพรางทหารแล้วก็ใบเนี่ยเป็นงานสแตนเลส นะจะมีรูลมทั้งหมด3รูลมแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะมีตัววางนิ้วไว้ให้ลักษณะแบบนี้นะครับผมซึ่งโอ้โห พระเจ้าบาคุณลุนช่องเนี่ยก็จ้าบเหลือเกินนะฮะ จ้าบใช้ได้เลยทีเดียว แม่ อ่ะกรณีตัวที่2นะครับวันนี้ไปแบบเร็วๆหน่อยเพราะเราจะไปเน้นงานที่เป็นแบบสรรพสัตว์นะฮะ <laughs> ตัวที่3ของวันนี้นะฮะ เอาเหมือนกันกับตัวแรกดีกว่าเอ้าได้2ตัว ได้2ตัวแต่ว่าลายมันก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่ามันจะคุมแบบเชิงเดียวกันนะเอาราคา100เดียวเหรอ แก้ราคาใหม่นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้100นะแก้ราคาลืมไปว่าผมเอาไปทำโปรโมชั่นแล้วนะ เดี๋ยวนะครับผมชิ้นละ100 บาทนะครับค่าส่ง50นะลืมไปว่าผมไปจัดโปรโมชั่นแล้วนะครับตัวนี้จากปกติ120นะครับตัวนี้นะ อันเนี้ย101นะครับค่าส่ง50นะแต่ว่าตัวนู้นคงเดิมนะครับตัวไซส์ใหญ่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ มาต่อเนื่องกันเลยดีกว่าครับก็คือ ในรายการของวันนี้มีงานคารัมบิดด้วยดีกว่าลืม <laughs> เขียวๆวัชพืชนะยังอยู่กับโซนวัชพืชอยู่ เนี่ยนะครับเหลืออยู่ตัวเดียวด้วยวัชพืชตัวนี้นะฮะ แล้วก็คารัมบิดเนี่ยนะครับผมมันเป็นงานมีดที่ต้องยอมรับว่าถ้ามันโดนนิ้วเราเนี่ยมันโคตรเจ็บปวดรวดร้าวเลยครับ เจ็บปวดรวดร้าวมันเข้าลึกนะฮะตัวนี้เนี่ยเป็นงานกราฟิกตรงท้ายเนี่ยมันจะมีรูสำหรับการแบบเอาไว้ควงเล่นได้นะครับนะฮะ นี่นะครับผมไปควงเล่นแบบนี้ได้นะครับนี่ แจ๋วแล้วก็จ้าบดีนะครับผมวิธีการใช้งานก็เหมือนเดิมครับเอานิ้วสอดเข้าไปตรงบริเวณนี้เปิดมือเดียวได้นะครับคาราบิดนี้เปิดมือเดียวได้ ระบบล็อกเนี่ยเป็น frame lock นะครับเป็น frame lock เนี่ยนะครับผม นี่ นะจะมี โอ้แต่จับกระชับดีใช้ได้เลยครับบริเวณตรงหัวมันลักษณะเหมือนหัวนกแก้วตรงนี้นะจับแบบโอ้โห แน่นเปิ๊กเลยนะครับแล้ว ความพริ้วความไหวนี่มันแบบ ได้นะได้อยู่แต่ว่ามันบางไปนิดนึงนะสำหรับผมว่ามองว่ามันน้ำหนักเบาแล้วก็บางไปหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็ช่วยให้ด้วยความบางเบาของมันนี่แหละครับทำให้การใช้งานมันคล่องตัวเนาะ นะแต่ว่าอันนี้คือใช้งานทั่วๆไปได้นะครับเอาอยู่ในบ้านตัดเปิดกล่องพัสดุอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือมันสามารถทำได้นะครับเนี่ยเนาะเจ้าคาราบิดตัวนี้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่250 บาทค่าส่ง50นะครับก็มันจะมีความอัปเดตของตัววัสดุขึ้นมานะทำให้ความคมเอยอะไรเอยความเฉียบขาดเนี่ยมันมีเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับมีคลิปเหน็บให้ด้วย ระบบล็อกเป็นแบบ frame lock นะครับตัวนี้เป็น frame lock นะ ก็ถ้าชอบถูกใจนะครับจัดได้นะครับ250นะครับเนี่ยนะค่าส่ง50 บาทมันเหมือนจะมีตัวเดียวด้วยนะครับเนี่ยอ่ะโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย เราจะเข้าสู่ในขบวนที่1นะครับ <laughs> นะในเส้นทางที่1นะฮะเราจะพบกับงานตัวเสือไทเทนะครับผม <laughs> โอ้โหเหมือนพานักเรียนมาทัศนศึกษาจริงๆนะครับ <laughs> คือไอ้เจ้าเสือไทเทเนี่ยมันเหมือนจะมีอยู่2แบบนะ เหมือนจะมี2แบบไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะลองดูเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ น่าจะเหมือนกันเนาะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานแบบเสือดาวครับผมนี่กำลังกระโจนแบบนี้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นไง โอเค แบบช่ำๆนะครับตัวแรกเนี่ยสีสันชัดเจนตัวที่2เนี่ย ลวดลายจะ มีความแบบนวลๆกว่านิดนึงนะครับแล้วแต่ชอบนะชอบตัวนี้ก็จัดได้หรือจะเอาตัวนี้นวลๆก็จัดได้เช่นกัน นะครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับเนาะตัวนี้เนี่ยสัมผัสได้เลยว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยมันจะหนักกว่าในรุ่นที่รีวิวมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่ง รู้สึกได้แบบทันท่วงทีเลยนะคือตึงมือเลยนะครับตื้อมือเลยเนาะ ขึ้นตาชั่งเลยแล้วกันว่าไอเสือตัวแรกเนี่ยหนักเท่าไหร่ นะ มับให้มันรู้กันไป โป๊ะ 216 กรัมครับ216 กรัมก็โอ้โหเรียกได้ว่าหนักหนักอือหนักอึ้งเลยนะฮะหนักอึ้งเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะมีตัวคลิปเหน็บที่เป็นสีลุ้งเหมือนกันนะหรือว่าสีไทเทเหมือนกันครับความยาวของเขาจะอยู่ที่ 5 นิ้วนะครับ4 นิ้วครึ่ง4 นิ้วครึ่งขออภัย4 นิ้วครึ่งครับตีกลมๆไป4 นิ้วครึ่ง ด้านหลังเนี่ยมีระบบช่วยเปิดให้นะครับแล้วก็จะมีตัวAssist Open ให้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูนะครับต้องเทสดูนะครับไม่มีฮะ มีแค่ตัวช่วยเปิดตรง flipper แบบนี้นะครับผมสะบัดแบบนี้ก็ใช้งานได้เลยนะ มาบเข้าให้ นี่เสือตัวที่1นะครับและเสือตัวที่2นี่ อย่างจ้าครับผมนี่ <laughs> เรียกได้ว่า เอาใจวัยรุ่นนะฮะ นี่ <laughs> เอาใจวัยรุ่นจริงนะครับ คืออีกฝั่งนึงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เนี่ยนะคือฝั่งนึงเนี่ยจะมีลวดลายเยอะใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเทียบเงี้ยก็จะลวดลายเยอะทั้งสองนะครับอีกฝั่งนึงจะนวลนวลหน่อยนะครับ เนี่ยเพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยมันมีคลิปเหน็บนะครับเขาก็เลยแบบ เนี่ยนะ ให้ดู นี่ ถ้าชอบแนวไทเทก็ต้องจัดแล้วนะครับผมเปิดคมแล้วแบบ 100% นะอันเนี้ยไม่ต้องเปิดคมเพิ่มก็ใช้งานได้นะครับผมระบบล็อกเป็นแบบ liner lock นะ มาเจอกรงที่1นะฮะขังเสือดาวเอาไว้2ตัว ท่านใดสนใจเป็นเจ้าของก็ราคาจบอยู่ที่250นะครับไม่ใช่ขออภัย210 บาทค่าส่ง50นะครับตัวนี้ นะก็ได้ต่อ1ชิ้นนะต่อ1ชิ้นนะครับก็จบที่260 บาทนะ210บวก50เท่ากับ260นะครับชำระที่ปลายทางได้ไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงจากนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงจากนี้ ร้านเราบอกราคาแค่ไหนก็จ่ายแค่นั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเนาะ กรงที่1เจ้าเสือดาวนะครับ ต่อมาครับเดินมาอีกนิดนึงนะครับนักเรียน <laughs> เหมือนพานักเรียนมาทัศนศึกษาจริงๆนะฮะ เราเดินมาอีกนิดหน่อยเราจะเจอกับฝูงหมาป่านะฮะ ไอ้เจ้าฝูงหมาป่าของเราเนี่ยก็จะมีอยู่2รูปแบบนะครับนี่ รอบแรกก็คือจะเป็นหมาป่าแบบ3ตัวก่อนเลย นี่เหมือนลูกหมู3ตัวในนิทานหรือเปล่า <laughs> ลองดูครับนี่ บริเวณไม้เนี่ยเป็นไม้ดำนะครับอะไรตัวนี้จะเป็นไงเดี๋ยวลองดูนะเปิดคู่ไปเลยแล้วกัน จะได้รู้แล้วรู้รอดไปนะครับอ๋อไม้ดำเหมือนกัน แล้วมันต่างกันตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ3ตัวกับ2ตัว มับโอ้น่าจะต่างกันลวดลายนะครับผมวัสดุเดียวกันเดะเลยนะ แล้วทำไมมันหนักแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองดูซิ ปั๊บ176 กรัมแสดงว่ามันก็หนักกลางๆนะสำหรับผมมองไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะ175 74 กรัมนะครับ174 กรัมโอ้โห ผมว่ามันหนักกลางๆนะแต่ทำไมมันถือแล้วมันรู้สึกว่ามันตื้อมือนะหรือว่าอุปทานไปเอง หนักใช้ได้นะครับผมนี่ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานเขาเรียกว่าหมาป่าเนาะเปิดออกมาปั๊บโอ้โหแต่กราฟิกโคตรชัดเลยฮะ กราฟิกโคตรชัดเลย เป็นหมาป่า2ตัวอยู่กันผัวเมียนะฮะ ตัวนี้ปั๊บ หมาป่าแบบ3ตัวนะฮะ <laughs> อยู่กันแบบผัวเมียเมีย <laughs> หมาป่าเจ้าชู้ <laughs> น่าจะเป็นครอบครัวน่าจะเป็นครอบครัวมากกว่า <laughs> พ่อแม่ลูกนะฮะนี่ ก็ ดีไซน์เหมือนกันเด๊ะนะผมว่าต่างกันที่กราฟิกนะครับ ต่างที่กราฟิกนะครับใครจะเอาหมาป่าแบบ2ตัวก็ด้านบนนี้ใครจะเอาแบบนี่ครับหมาป่าเจ้าชู้ก็ตัวนี้ <laughs> ตัวสันเนี่ยหนาราวๆประมาณสัก3มิลนะครับผมคือสันมันจะประมาณสัก 2.5 ถึง 3 มิลเนาะแล้วด้านหลังก็จะมีร่องวางนิ้วไว้ให้ซึ่งมันก็มีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานแบบมือเดียวได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ด้วยความที่มันก็ค่อนข้างคล่องตัวอยู่พอสมควรนะแต่ว่าตอนจังหวะปิดตรงเนี้ยมันจะตื้อๆหน่อยเพราะว่ามันมีตัวระบบ Assist Open หรือว่าตัวช่วยเปิดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดกดแค่นี้ โป๊ะเลยนะครับไม่ต้องอะไรเยอะเลยเนาะนะฮะตัวนี้ก็เช่นกันนะครับมันเป็นระบบ liner lock นะครับเนี่ยการใช้มือเดียวเนี่ยใช้ได้แต่ว่ามันจะแข็งหน่อยนะครับตอนปิดกลับมา เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ใช้เป็นระบบลูกปืนมาแล้วเนี่ยเรามาใช้ตัวนี้เนี่ยจะรู้สึกได้ว่าใช้งานได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วอรี่เรื่องนั้นนะครับเราใช้งานอยู่บ้านเนี่ยเรากดแค่นี้เราก็ได้นะครับ มันเปิดค่อนข้างไวไม่ต้องสะบัดก็เปิดได้นะครับแบบนี้เลยเนาะ ครับแล้วเวลาเก็บเนี่ยมือเดียวเราก็ใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดลงตรงนี้นะครับแล้วก็พับลงมาได้ นะครับ เดี๋ยวพูดถึงเรื่องนี้พอดีเลยพี่ๆดูนะครับ แนะนำแบบนี้เลยนะ สำหรับคนที่ ได้ไปแล้วนะครับระบบ liner lock หรือ frame lock ก็ตามแต่ใช้วิธีการเก็บเหมือนกันนะครับเพราะว่าตอนแรกผมก็มองข้ามเรื่องนี้ไปหน่อยนึงเพราะว่าเราคิดว่าหลายคนแบบอาจจะมีความเข้าใจแต่ว่าพอดีมีน้องๆที่เขาเพิ่งเข้ามาเล่นมีดใหม่ๆแล้วเขาปิดไม่เป็นนะครับคืออย่างนี้ ไอ้ลักษณะตรงเนี้ยที่เขาเรียกตรงกลางเนี่ยว่า liner lock เนี่ยนะครับหรือบางอันที่มันเป็น frame lock เนี่ยมันจะเป็นตัวค้ำสำหรับใบมีดด้านใต้ตรงนู้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราดันผิดฝั่งดันจากตรงนี้เนี่ยนะจากซ้ายของหน้าจอไปหาขวาไปมุมนู้นเลยเนี่ยนะครับมันจะทำให้ไอ้ตัวก้านค้ำเนี่ยไปติดล็อกด้านบนนี้นะครับซึ่งมันมีโอกาสพังสูงมากต้องแกะตัวเบ้าเนี่ยออกนะครับแล้วก็เอามาประกอบใหม่ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากอีกถ้าเกิดทำไม่เป็นก็ลำบากอีกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจัดเก็บนะครับให้กดตรงนี้ลง แล้วก็พับลงแบบนี้นะครับนี่ กดมันลงฝั่งเดิมแบบนี้นะครับแล้วค่อยพับลงนะครับจึงจะช่วยให้มันเปิดปิดและเก็บได้ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับอีกรอบนึงนะเนี่ยนะ กดลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับเนี่ยนะปึ๊บอย่างนี้ นะพอกดปั๊บแล้วพับลงมานิดหน่อยแล้วก็กดลงได้เลยครับก็จบนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนี่เผื่อใครแบบใช้งานไม่เป็นนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแนะนำเบื้องต้นนะครับซึ่งหลายๆช่องอาจจะไม่ค่อยได้แนะนำเพราะว่าคนที่เขาเล่นมีดเขาก็จะแบบประมาทเลินเล่อเรื่องโอ้โหเรียนแบบประมาทเลินเล่อนะฮะดีนะ เป็นยางนะโต๊ะเป็นยางนะครับนะโต๊ะเป็นยาง นี่ถุงมันดันรั่วสองฝั่ง นะประมาทเลินเล่อนะครับคือเขาอาจจะไม่ค่อยได้สอนวิธีการปิดเปิดนะครับนะไม่ค่อยได้สอนวิธีการปิดเปิดนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผม ก็ตัวนี้250นะครับค่าส่ง50 บาทนะทั้งสองเล่มเลยครับทั้งหมาป่า2ตัวแล้วก็หมาป่าเจ้าชู้3ตัวครับก็ราคาเท่ากันนั่นเองนะครับอ่ะ มับ ทีนี้เนี่ยมันก็ยังมีสรรพสัตว์อื่นๆอีกนะครับ พี่ๆบอกว่าหลายคนเป็นห่วงกังวลว่าสินค้าจะเสียหายหรือเปล่าโต๊ะผมเป็นยางนะถึงจะเป็นลายไม้ตรงนู้นแต่ว่าเป็นยางนะครับเป็นยางหมดเลย นะฮะ เป็นยางหมดเลย ครับผม ทีนี้เนี่ยก็ เมื่อกี้หมาป่ามาแล้วเสือมาแล้วพามาดู กวางมั่งเอากวางก่อน นะกวางมีอยู่หนึ่งฝูง นะนี่ <laughs> กวางมีหนึ่งฝูงนะเอาเริ่มจากตัว250ก่อน นะตัว250ค่าส่ง50นะครับตัวนี้ลองดูตัวนี้ก่อนนะครับ มาบเข้าให้ เนี่ยครับ โอ้โหแจ่มแจ๋วแจ่มแจ๋ว body ใช้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ล่ะ SOG โอ้โหกวางคนละแบบครับ นะสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าคนละดีไซน์นะ <laughs> นะเป็นกวางมูดเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะได้ประกับแบบไม้แบบเต็มๆไปเลยบริเวณด้านบนก็คือจะเป็นงานที่ชุบเป็นสีเทานะครับก็ทำให้มันดูกลมกลืนกับตัวไม้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสีอื่นเนี่ยก็อาจจะดูไม่สวยงามสักเท่าไหร่เนาะพอเป็นสีเทาปั๊บมันดูกลมกลืนกันหมดเลยนะครับบริเวณตัวคลิปเด็บเนี่ยได้เป็นแบบ5รูนะฮะ1ก้าน5รูแบบ แข็งๆนะตัวก้านนี้ค่อนข้างแข็งนะครับพอใช้งานจริงจะรู้สึกได้ว่ามันก็แข็งใช้ได้อยู่เลยนะครับผมนะส่วนตัวนี้จะได้เป็นแบบโปร่งนะแบบโปร่งดีคือมันจะมีความอ่อนกว่านิดนึงแต่ว่ามันเปิดเข้าออกได้ง่ายนะครับมันก็มีโอกาสร่วงได้ง่ายกว่าเช่นกันนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับอ่ะลองดูกันหน่อยดีกว่านะครับถ้าเป็นหมาป่าตัวนี้เนี่ยจากแบรนด์ SOG นะครับผมนะ SOG โป๊ะแบบนี้ครับผม กวางมูดเหมือนกันนะจะมีประกับไม้ เล็กๆตรงนี้ให้นะครับให้ feeling แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นแบบทึบนะครับ นะเป็นแบบหมากรุกนะครับนี่นะ นี่อ่ะ อีกเล่มหนึ่งโป๊ะนะครับนี่ เหมือนกันนะครับกวางมูดเหมือนกันแต่ว่าดีไซน์ของใบมีดแต่มันคนละอย่างกันนะครับก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบแล้วแต่ถูกใจนะครับผมนะใครอยากได้ SOG ก็ตรงนี้ใครตีโลโก้เป็น Browning ก็ตัวบนนะครับผมราคาเท่ากันคือ250 บาทนะครับค่าส่ง50นะจบที่300จ่ายที่ปลายทางได้เลยครับนี่ดูแล้วรู้สึกใจฟูนะครับเหมือนมาเที่ยว สวนสัตว์เปิดนะ <laughs> นี่น้ำหนักเนี่ยตัวนี้หนักกว่าเยอะเลยนะครับผมประมาณนึงเลยนะจะว่าเยอะก็ไม่เชิงอะแต่ลองเทียบให้ดูเลยดีกว่านะครับถ้าความรู้สึกเนี่ยตัวนี้หนักกว่านะ212 กรัมนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะจะหนักอยู่ที่ นะ165 กรัมนะครับเพราะฉะนั้นแบบ ค่อนข้างหนักแตกต่างกันเยอะอยู่นะครับตัว SOG เนี่ยค่อนข้างหนักมากนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้หญิงชอบลวดลายกวางมูสแต่ไม่อยากได้ของหนักเนี่ยก็ขยับมาที่เป็น Browning ตัวนี้นะครับเพราะว่าราคาเท่ากันเนาะ นะครับด้านบนเนี่ยมันจะมีร่องวางนิ้ว Browning มีร่องวางนิ้วให้แต่ว่าตรง SOG เนี่ยไม่มีแต่ความจับกระชับเนี่ย ผมว่าสูสีอยู่นะสูสีอยู่ นะไม่ได้แย่แต่เพียงแค่ด้านบนไม่มีที่วางนิ้วให้เท่านั้นเองนะครับ เนาะ อ่ะแล้วแต่ชอบแล้วกันครับระบบ liner lock เหมือนกันช่วยเปิดเหมือนกันเดะเลยนะครับ แบบนี้ นะอ่ะใครชอบมีดที่เป็นดีไซน์กวางมูดก็จัดไปครับผม เล่มละ250 บาทนะครับ ค่าส่ง50เนาะ มันยังมีอีกตัวนึงกวางมูดนะครับที่ยังคงหลงเหลืออยู่ <laughs> แต่ว่าตัวนี้คือมันเป็นตัว120 บาทนะครับค่าส่ง50นะครับอันนี้มันจะเป็นกวางโลโก้กวางแบบนี้ กวางมูดแบบกำลังกระโดดนะครับผมคือราคาไม่สูงมากเพราะว่าตัววัสดุของด้ามเนี่ยนะครับที่มันเป็นพลาสติกไฟเบอร์ที่เขาหล่อขึ้นรูปขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ราคามีดเนี่ยไม่สูงนะครับแต่ว่าวัสดุของใบมีดเนี่ย มันก็เป็นวัสดุตัวเกรดใช้งานเริ่มต้นนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันดันออกแบบคมมาได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นคมของมันเนี่ยก็เลยจะเป็นมาตรฐานนะครับผม <laughs> นะฮะคมแบบมาตรฐานนะครับนี่ มาตรฐานคมไทย <laughs> นะมาตรฐานนะครับคือความคมเนี่ยถ้าในรุ่นๆกันเนี่ยผมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเฉียบขาดมากนะครับ นะแค่120 บาทจะได้ความคมแบบระดับ Fielding ตัว400เลยครับ300 400นะครับมันคือเอาตรงๆอะวัสดุมันก็ประมาณนึงอะนะครับแต่บังเอิญว่ามันทำองศาของคมมาได้ดีมากนะครับ นี่คือต้องยอมรับไอ้เจ้ากวางตัวนี้นะครับผมเนี่ยนะ120 บาทครับค่าส่ง50นะครับระบบ safety ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับคนที่ใช้งานก็ต้องเป็นงานนิดนึงนะครับผมนะ ระบบ safety ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ตัวนี้ อ่ะโอเคครับผมนะ ทีนี้ถัดจากกวางแล้วเนี่ยมันก็ยังมีสัตว์เลื้อยคลานอีกประเภทหนึ่งนะครับที่อยากจะรีวิวให้รับชม นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเก็บก่อน เดี๋ยวยัดไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาจัดการใหม่นะครับ นี่ มันมีอีกประเภทหนึ่งที่เราจะต้อง รีวิวนะครับก็คือ ตัวนี้ครับตัวนี้ มับนะครับ เป็น แมงป่องนะคารัมบิดนะครับผมตัวนี้แมงป่องแดง นี่ แมงป่องแดงกับอีกตัวหนึ่งแมงป่องอันนี้แมงป่องไทเทนี่คือเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อย ลูกค้าก็โทรมา ตอนทำคลิปพอดีโอ้โหแมงป่องไทเทสวยอะ อย่างสวยเลยฮะโอ้โห แมงป่องไทเทนี่ติดหล่อไปไหนฮะ สวยนะผมว่าเฉียบขาดเลยครับดีไซน์แล้วก็ลวดลาย นะครับนี่ มีตัดสาย belt ด้วยนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี เขาเรียกว่าเป็น คลิปเหน็บนะครับผมนะแบบทึบนะ ให้ดูกันก่อนนะครับผมนี่ สวยงามนะครับ โอ้อย่างจ้าบเลยอย่างจ้าบเลยครับตัวนี้เป็นคารัมบิดนะครับก็250นะครับค่าส่ง50 บาทเนาะส่วนตัวนี้เป็นพับสะบัดนะครับก็250นะครับค่าส่ง50 บาทเหมือนกันนั่นเองนะครับ นะแล้วแต่ชมแล้วแต่ชมแล้วแต่ชอบเลยครับ นะโอเค แล้วก็อีกเล่มหนึ่งครับผม โป๊ะนี่ ครับก็จะเป็นลวดลายนกนะพับสะบัดเหมือนกันครับอันนี้210 บาทค่าส่ง50นะครับ นะให้ดูกันเพลินๆไปแล้วนะครับเนาะวัสดุเดียวกันเลยครับผม บังเอิญกำลังทำคลิปวิดีโออยู่นะครับมีสายลูกค้าเข้านะครับผม <laughs> กำลังเพลินๆเลยนะ โอเคครับผมก็ 063-130-5304 นะครับบ้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจัดความมันเดี๋ยวเรียบเรียงเนื้อหามาให้แบบมันๆอีกนะครับผมเนาะแล้วพบกันนะครับทุกท่านครับผมสวัสดีครับ